สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับ พวกผมนะครับ และน้องซินเซียมาถึงหน้าด่านตรวจอุทยานแห่งชาติรามคำแหงแล้วนะครับ วันนี้เราจะขึ้นเขาหลวงกัน น้องไออยู่ข้างหลังเรานี่เอง ลองดูซิว่าเราจะชื่อขึ้นกันถึงกี่โมงนะครับ ตอนนี้เวลาหกนาฬิกาตรง เนื่องจากนะครับเรามาถึงก่อนนะฮะถึงหกโมงเช้าแต่ทีนี้ เขาจะเปิดให้ขึ้นเขากันตอนแปดโมงนะครับ เราเราก็เลยมาตลาดนัดก่อน มาสะสมเสบียงนะครับ เพื่อที่จะถือขึ้นไประหว่างเดินทางนะครับ เพื่อจะได้มีพลังงานเพียงพอ
A few moments later.
และแล้วเราก็มาถึงแล้วนะครับ พื้นที่ที่กำลังจะขึ้นเขาหลวงกันนะครับ วันนี้ผมนะครับ แล้วก็ภรรยากับน้องซินเซียจะขึ้นเขาหลวงกัน ก็วัดใจนะครับ หลังจากขึ้นเขาครั้งสุดท้ายที่ภูกระดึงเนาะเมื่อปีสามแปดสามเก้านะครับ หลังจากนี้ปีหก หกสามก็มาอีกทีหนึ่ง ก็ลองกันดูนะครับ ว่าจะไหวไหม เอาใจช่วยผมด้วยนะครับ มาถึงบริเวณ หน้าก่อนทางขึ้นนะครับ จุดนี้จะเป็นจุดจอดรถนะครับ เห็นได้ว่ามีนักท่องเที่ยวมารอกันอยู่เยอะมากเลยณเวลานี้เจ็ดนาฬิกานะครับ ครับเริ่มต้นนะครับกำลังจะขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้สตาร์ทเวลานะครับ เจ็ดโมงสี่สิบแปดนาทีนะครับ นะฮะ ลองดูที่เราจะไปขึ้น ถึงนู่นเท่าไหร่นะครับ
ถึงไม่เกินบ่ายโมง
ระยะทาง สามพันเจ็ดร้อยยี่สิบ เมตรนะครับ โอเค เริ่ม let's go ตอนนี้นะครับ เดินได้มาราวๆยี่สิบนาทีนะครับ แล้วก็พบว่าเป็นไงบ้างครับ
เหมือนตีแบตสามวันนะ
<laughs> ทางชันขึ้นเรื่อยๆนะครับ ชันขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่นู่นครับคนนู้นนะเลี้ยวๆไปนู่นแล้วอิจฉาเด็กจริงๆ <laughs> เลี้ยวไปนู่นแล้วไม่รอกันเลย อ่ะ หนทางยังอีกยาวไกลครับ อีกสามกิโลกว่าเอง ไปต่อ สุดยอดเลยครับ พี่เขาก็สตรองกันมาก <laughs> เดินธรรมดาก็แย่แล้วครับ นี่พี่เขาแบกของขึ้น สุดยอดเลยครับ ถูกมากเลยครับ กิโลยี่สิบห้าบาท
ผ่านมาแล้วนะคะ ระยะทางสะสม หนึ่งกิโลเมตร ฟังจากน้ำเสียงดูก็ไม่ได้เหนื่อยเท่าไหร่ แต่ว่าปีนตลอดเลย สเต็ปขาเนี่ยขึ้นอย่างนี้ตลอดเลย
อืม
ไป ไปต่อเหลืออีก สองจุดเจ็ด กิโลเมตรเอง ไม้มาให้ดึงตรงนี้นะ ขึ้นได้ แต่เปื้อน เด็กมันไม่ขึ้นง่ายจังวะ เด็กมันขึ้นง่ายมาก ลูกนี้มาตั้งแต่สิบสองขวบ
ร่างกายยังยืดหยุ่นอยู่
ตอนนี้ยี่สิบสี่แล้วไม่ไหวละ
เป็นไงครับ
ลูกนี้มาตอนสองสิบสองแล้วกัน เนี่ย จากจุดเมื่อกี้หนึ่งกิโล ตอนนี้หนึ่งจุดสี่ เท่ากับว่าจากจุดเมื่อกี้มาตรงนี้ สี่ร้อยเมตร เดินตั้งนาน สี่ร้อยเมตรเอง
หยุดพักไปกี่ครั้ง
อยู่ตรงนี้เอง สตาร์ท คุณอยู่ที่นี่ ปลายทางนี่ค่ะ ปื๊ด จะไปต่อหรือจะกลับดี
<laughs> ไปไปต่อครับ นี่ครับ ก็เลยเขาเรียกอะไรนะ จุดพักผาอีมอนะครับ มาแล้วนะฮะ ทีนี้มาถึงตรงนี้นะครับ ก็ชันมากนะครับ ดูในกล้องเหมือนจะไม่ชันจริงแต่จริงๆชันมากเลยนะครับ ก็เดินมาได้ประมาณ หนึ่งจุดสี่ กิโลนะครับ ยังไม่ถึงครึ่งทางนะคะ ก็พักกันไปหลายทีแล้ว แต่โอเคฮะ โดยรวมก็ถือว่าเดินไปเรื่อยๆนะครับ เดินไปเรื่อยๆ อย่าไปคิดว่าจะถึงไม่ถึงนะครับ เดินเรื่อยๆเหนื่อยก็หยุด ก็เดี๋ยวก็ถึงเองนะครับ <laughs> สุดยอดครับ สุดยอดครับ เดินมาเหนื่อยๆ เดินมาเหนื่อยๆนะครับ มาขึ้นเขาหลวง เดินเหนื่อยๆ คอแห้งครับ เพลียมาก ได้ตัวนี้นะครับ กินเข้าไปรู้สึกว่า โอ้โห มันเรียกสติเนาะ จี๊ดจ๊าด แล้วมันชุ่มชื่นนะ ช่วยได้นะครับ อร่อยมาก อร่อยมากครับ สับปะรดจี๊ดจ๊าดนะครับ ของวันพุธ อร่อยมากครับ มาถึงจุดพักอีกจุดหนึ่งแล้วนะครับ จุดนี้ชื่อว่าจุดพักตะเคียนคู่นะครับ ก็ระยะทางจากข้างล่างขึ้นมาก็ หนึ่งจุดเก้า กิโลเมตรนะครับ ก็มีความสูงจากระดับน้ำทะเล เจ็ดร้อยสามสิบสาม เมตรนะครับ ก็ออกเดินทางมาประมาณ เจ็ดโมงเนาะ นี่ก็เกือบสองชั่วโมงละ หนึ่งจุดเก้า กิโลเมตร อืม ได้ระยะนะเนี่ยนะสาเหตุที่เรียกว่าต้นตะเคียนจุดพักเพราะว่ามีนะครับ มีต้นตะเคียนนะครับ ต้นนี้หนึ่งต้นนะครับ แล้วก็ ต้นนั้นอีกหนึ่งต้นนะครับ ซึ่งเป็นจุดพักที่คนก็ส่วนใหญ่ก็มาพักกันนะครับ นะ เดินมาสักพักหนึ่งซี่โครงก็จะมาบานแถวนี้นะครับ ก็ต้องพัก นะฮะ แล้วเดี๋ยวพักสักห้านาที ไปกันต่อ เอาใจช่วยกันด้วยนะครับ ใกล้แล้วใกล้แล้วครับ เหลืออีกหนึ่งกิโลครึ่ง ไปไปกันต่อ
จุก สิบเอ็ดโมงสิบนาที
สิบเอ็ดโมงอ่าประมาณสิบเอ็ดโมงครับ อีกห้าร้อยเมตรครับ อีกห้าร้อยเมตรครับ สิบเอ็ดโมงแล้วครับ เบรกหน่อยนึงครับเติมพลัง เดี๋ยวไปต่อครับหมด กลิ่นเสร็จหนึ่งเดี๋ยวไปต่อกันไปเจอกันข้างบนนะครับครับ
ขอบคุณค่ะ
อือฮึ อ่ะ ถึงไหนแล้วเนี่ย
ถึงอีกสองร้อยเมตร ก็ถึงยอดเขาแล้ว เราอยู่ตรงนี้ ต่อไปเดินถึงค่ายพักแรม สองร้อยเมตร เป็นเส้นทางตรงๆ เรารอดแล้ว เรามาถึงแล้ว
อ่าตรงนี้เรียกว่า พญาแล่นเรือนะครับ ระยะทางสะสมก็คือ สามจุดห้า กิโลเมตร เย่เย่เย่อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อ่ะไปอีกนิดเดียว ไปต่อกัน ตรงนี้ครับตรงนี้ครับเขาเรียกว่าม่อนตะคริวนะครับ เป็นตะคริวครับทั้งสองข้างเลย โอ้ยากจริงๆนะฮะ ขึ้นมา แบกกระเป๋ามาด้วย นี่ก็คิดว่าตัวเองฟิตนะครับ แย่เลยครับมาเป็นตะคริวนะครับ นอนอยู่ร่วมสิบกว่านาทีแล้วยังไม่หายเลย สงสัย ต้องอีกหน่อยนึงข้างบนนี่อีกนิดเดียวนะครับน้องเห็นว่าอีกนิดเดียวก็ถึงแล้วนะ อือหือมาตรงนี้ก็ต้องรอไปก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเราหายแล้ว ขึ้นไปครับ สัก ยี่สิบนาที ค่อยมาว่ากันใหม่นะครับ โอ้ยจะถึงแล้วครับ อีกนิดเดียวครับ โอ้ยตั้งใจจะถึงก่อนเที่ยง เป็นตะคริวเสียเวลาเกือบชั่วโมง เอาใจช่วยกันด้วยนะครับ อีกนิดนึงครับ ตะคริวเล่นงานซะแย่เลยแต่อีกนิดนึงครับ เดี๋ยวไป ไปกัน
A few inches later.
และแล้วก็ถึงแล้วนะครับ ขึ้นมา เจ็ดโมงห้าสิบใช่ไหมครับ ตอนนี้เที่ยงห้าสิบ ก็ เก้าสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ห้าชั่วโมงพอดีเลยนะครับ ถ้าไม่เสียเวลาที่เป็นตะคริวนะ ก็ น่าจะดีกว่านี้นะครับ โอ้ยถึงแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ ถึงแล้วนะครับ เป็นไงนะครับ นี่ครับ ผู้พิชิตเขาหลวงความสูงระดับน้ำทะเล หนึ่งพันสองร้อย เมตรนะครับ จังหวัดสุโขทัย และแล้วก็ถึงแล้วนะครับ แล้วบริเวณนี้คือบริเวณกลางเต็นท์กัน ครับจุดตั้งเต็นท์ครับ ก็ตั้งเต็นท์กันประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว ตอนนี้เต็นท์ของผมเองเต็นท์แบบ สามคนนอนนะครับ ราคา สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ บรรยากาศจะเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวตอนเย็นจะไปดูพระอาทิตย์ตกกัน แต่ตอนนี้ ขอนั่งก่อนไม่ไหวแล้ว โอ้ยตะคริวกินนะแก่เลี้ยวแก่เลี้ยว สุดยอดนะครับ ประสบความสำเร็จอย่างน้อยก็มาถึงแล้ว เดี๋ยวเย็นนี้เราไปดูพระอาทิตย์ตกดินกัน นะครับ โซนนี้นะครับ วันนี้ผมมาก็เห็นปัญหาอย่างหนึ่งเนาะ ที่คิดว่า ทาง เขาหลวงนะครับ อุทยานแห่งชาติเนี่ยต้องแก้ไขก็คือว่า ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำค่อนข้างจะมีปัญหานะครับ จากที่รีวิวมาผมเขาบอกว่ามีน้ำตลอดนะครับ มีน้ำตลอดมีน้ำดื่มขายนะครับ แต่พอมาเข้าจริงๆปุ๊บ เนื่องจากมันแล้งหลายวันนะครับ น้ำดื่มก็ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่านะครับ ก็ต้องรอลูกหาบ ลูกหาบเนี่ยหาบขึ้นมา ซึ่ง จากการสื่อสารก็ไม่แน่ใจว่าจะมาหรือเปล่า นะครับ อันนี้ก็อย่างที่หนึ่งเนาะ สองนะครับ น้ำใช้นะครับ น้ำใช้นี่ไม่มีครับ เพราะว่าฝนไม่ตกมาหลายวันแล้ว พอฝนไม่ตกมาก็มีปัญหา เพราะฉะนั้นใครที่จะมาต่อไปก็ต้องอาจจะต้องเตรียมตัวเรื่องนี้นะครับ ว่าไม่แน่ใจนะครับ ว่าจะมีน้ำหรือเปล่า เพราะตอนตอนก่อนที่ผมจะขึ้นมาเนี่ย ฟังจากรีวิวแล้วเนี่ย บอกว่ายังไงก็มี แต่ขึ้นมาจริงๆแล้ว ไม่มีนะครับ ซึ่ง จริงๆแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าอุทยานแห่งชาติหรือจังหวัดสุโขทัยเนี่ยน่าจะใช้ น่าจะเข้ามาร่วมแก้ปัญหานะฮะ โดย จริงๆมันมีเทคโนโลยีในการดึงน้ำขึ้นมา ซึ่งเดี๋ยวนี้ไม่ยากนะครับ เพียงแต่ว่าต้องเห็นเป็นโอกาสในการแก้ปัญหา เพราะว่าเท่าที่ผมมองแล้ว ปีปีหนึ่งเขาหลวงเนี่ยมีคนเข้ามาดูงานเนี่ย โทษทีนะครับ มีคนเข้ามาเที่ยวเนี่ย เยอะมากนะครับ เยอะมาก ผมเชื่อว่าปีหนึ่งอ่ะหลักแสนคนแน่นอนนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้ามีหลักแสนคนเนี่ยฮะ เอ่อ อย่างน้อยคุณต้องมีรายได้เข้ามาเนี่ยไม่ต่ำกว่าสามสิบล้านนะครับ คนละสามร้อยบาท ต้องจ่ายนะฮะ ก็ มีเงินสะพัดสร้างอาชีพด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยน่าจะแก้ปัญหาด้านนี้ได้นะครับ จริงๆไม่ยากมากนะฮะ โดยเฉพาะปัจจุบันนี้เทคโนโลยีมีเยอะแยะหมดนะฮะ ก็นี่เป็นปัญหาหนึ่งนะครับ นะฮะ แต่ก็ยังอยากจะให้มาเที่ยวกันอยู่นะครับ ก็กำลังจะเดินไปผาแม่ย่านะครับ ไปดูพระอาทิตย์ตก ตอนนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบแปดนาทีนะครับ วันนี้เขาทำนายว่าพระอาทิตย์จะตก ใกล้ๆหนึ่งทุ่มนะ ก็จะไปรอดูเดี๋ยวเอาภาพสวยๆมาให้ดูกันนะครับ
ตอนตรงนี้บรรยากาศดีมากเลยค่ะ เหมือนแอร์เคลื่อนที่ประมาณห้าตัวแล้วเปิดสิบหกองศา
โอ้โห อากาศดีมากครับ เห็นไหมครับตรงไกลๆฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนู้นนะเขาเรียกอะไรนะ เขาภูกาใช่ไหมครับ ภูกาสำหรับที่ที่จะไปดูพระอาทิตย์ตกอีกฝั่งหนึ่งนะครับ แต่ที่เราจะไปเราจะไปเขาแม่ย่านะครับ ซึ่งใกล้กว่านะครับ <laughs> ความสามารถทางร่างกายไม่พอ แต่อากาศดีมากสดชื่นมากนะฮะ
เข้าเต็มเฮดเดอร์ ไปต่อไหมคะลูก
ถึงแล้วนะครับเขาแม่ย่านะครับ ก็ห่างจากจุดที่เราตั้งเต็นท์ประมาณหนึ่งกิโลนะครับลมแรงมากอากาศสดชื่นมากเลยครับ นะอยากให้ทุกคนเห็นภาพบรรยากาศนะครับ นะครับ นี่ครับ คนมาเยอะมากนะครับ ทยอยเดินทางกันมาตรงนี้จะเป็นจุดที่สามารถชมพระอาทิตย์ตกดินได้นะครับ ซึ่งก็อย่างที่บอกนะครับก็เป็นสองจุดคือจุดตรงเขาแม่ย่ากับตรงภูกาฝั่งนู้นนะครับที่เห็นไกลๆนู่นนะครับ บรรยากาศดีมากเลยนะครับ อืม โอ้ หมอกกำลังขึ้นเลยครับ สวยมาก โอ้โหสุดยอดครับ เป็นไงมั่งครับ ได้เห็นพระอาทิตย์ตกดินกันแล้ว สวยใช่ไหมนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้ไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกันนะครับก็ลองดูนะครับ โอ้อากาศดีอากาศดีมากครับได้เห็น เอ่ออยู่ๆนะครับวันนี้โชคดีมากเลยอยู่ๆหมอกก็ขึ้นมาขึ้นมาเต็มเลยสักพักหนึ่ง พอหมอกผ่านไปปุ๊บพระอาทิตย์ก็ตกพอดี โอ้ สุดยอดเลยครับวันนี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกันนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็มาถึงจุด ชมพระอาทิตย์แล้วนะครับชื่อว่าผานารายณ์นะครับซึ่ง โอ้เห็นไหมครับคนมารอ ชมกัน ผานารายณ์เนี่ยครับมี เชกเขาเรียกเชกแง่หินนะฮะ นะครับที่ยื่นออกไปนะครับ คล้ายๆผาลมสักที่ภูกระดึงครับ ตอนนี้ก็ทุกคนก็มารอพระอาทิตย์ขึ้นนะครับเวลาตอนนี้นะฮะ ก็เวลา ตีห้าสี่สิบห้านาทีนะครับ เดินมาจาก จุดตั้ง แคมป์นะประมาณประมาณห้าร้อยเมตรนะครับ นะสี่ร้อยกว่า สี่ร้อยห้าสิบเมตรถึงห้าร้อยเมตรนี่แหละครับ นะ เดี๋ยวเราจะมารอดูกันนะครับว่าพระอาทิตย์ขึ้น สวยขนาดไหนนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็มารอแล้ว รอพระอาทิตย์ขึ้นได้ที่นั่งแล้ว นะฮะ ก็บรรยากาศ ดีครับลม โชยไม่หนาวอย่างที่คิดไม่เหมือนเมื่อคืนเมื่อเย็น ที่ ไปดูพระอาทิตย์ตก ตรงนั้น โอ้โห อากาศเย็นมากลมแรงมากตอนนี้ยังไม่ค่อยมีนะครับ ก็ ไม่ได้เห็นทะเลหมอกนะ นะเนื่องจากฝนไม่ตก แต่ ก็ บรรยากาศดีนะครับเดี๋ยวผมแปลให้ดูนะ เนี่ย บรรยากาศ ยามเช้านะครับบนเขาหลวงนะครับ